สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของ SCP กันนะคะ ก็โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่าจ้า นี่พี่เคนรู้ป่าวว่าในป่าร้างที่เนี่ยมันมีพวก SCP เต็มไปหมดเลยนะ
อ่ะจริงดิแล้วเราเข้ามาทำไมกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยยังไม่หมด นอกจากจะมีพวก SCP แล้วเนี่ย ยังมีพวกเอเลี่ยนกับ Predator ด้วยนะ
ขอซ้ำกำสาทำไงอ่ะ
เราจะเอาชีวิตรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเร็วเข้าเร็วเข้า
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอตัวอะไรแปลกๆเลยเนาะ ไม่เป็นไร ฟาร์มของกันก่อน เรามาฟาร์มไม้กันก่อนดีกว่า
อ้าว ทำไมตอกไม่เข้าอ่ะอ้าวตอกกันเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะนี่นะนี่นะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยมันไม่แตกทำไมมันไม่แตกเฮ้ย
ลองตอกดิลองตอกดิ <laughs> อันนั้นท่าตอกอะเนี่ย ท่าตอกพี่เคนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วเฮ้ยย่าฮ่าอ้าว
<laughs> โอ้ย ท่าเยอะนะเนี่ย โอ้ ย ท่าเยอะ
ไม้อะอ้อม
<laughs> ไม่ได้ไม้
ไม้เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ
<laughs> เอ้ย มันไม่ได้ไม้หรอก มันจะต้องมีที่เลื่อยไม้ก่อน เอาไปใส่ไม้ก่อน
อาจี จริงดิครับโกยสิครับจะอยู่ยังไง
โอ้ฝูงหมี ไปกันไปก่อนเร็ว เดี๋ยวหมีตะปบเอา
โอ้โห เร็วเขาเลยอ้อมอุ้ยหมีมันดุนะ
เฮ้ยเสียวสันหลังอ่ะ เฮ้ยพี่เคนมีหินด้วยอ่ะ แต่ว่ายังตอกไม่ได้อ่ะ
โอ้โหไม่ใช่ไซตามะนะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ตัวต่อหรือตัวแตนปะเนี่ย
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยอ้าวเดี๋ยวมาต่อยหรอก
อะไรไปแล้วกันจะค่ำซะก่อนนะเอ้ยพี่เคนเจอบ้างยังอ่ะ ไม่เจอเลยเนาะ
หาแล้วไงบ้านน่ะ
เฮ้ยมีบ้านอยู่ด้วยอ่ะ มีคนอยู่เป้าไปดูก่อนเร็ว
เฮ้ยอาจจะมีของให้โดก็ได้นะ
ใช่ เราต้องโดของแทนแล้วล่ะ เพราะว่าเรายังตอกไม้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปดูดี
ดูท่าวิ่งดิ <laughs> โอ้ยยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อยเนี่ยดูดิ หิวอีกแล้วอ่ะเอ้ยเริ่มหิวแล้วอ่ะ
มีอะไรให้โดบ้างอ่ะ
เฮ้ยให้มีประตูซะด้วยรูดของกันดีกว่าเอ้ยน้ำกินไม่ได้อ่ะ <laughs> มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนาะ
ข้างหลังไม่มีอะไรให้โดเลย
โอ้ยกล่องเปล่า นั่นดิไม่มีอะไรให้โดเลยอ่ะ
มีแต่ข้างในเหรอเนี่ยเข้าไปดูดี
ลองเอามือทุบพื้นดิ
พื้นนี่เหรอพื้นนี่มันตอกไม่ได้อะดิ
แต่เขานั่งพักก่อน โอ้ยเมื่อยมากเลยเดินมาตั้งไกลอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งมาอู้ซะแล้ว
ดูดิ
เร็วเข้าอ้อมเราหิวน้ำวะเนี่ย
หิวน้ำด้วยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนบนหัวเรามีนาฬิกาด้วยเหรอ เอานาฬิกาไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ก็ในแบบนี้นะคะ แบบว่าใน mod ตัวเนี้ย นอกจากเราเนี่ยจะต้องกังวลนะคะ เรื่องแบบอาหารแล้วเนาะ เรายังต้องกังวลเรื่องกินน้ำให้เพียงพอนะคะ ต้องกินน้ำบ่อยๆต่างหากนะ เอ้ยเจอกรูดด้วยแหละ <laughs> อย่าไปตอกผิดนะ
น่ากลัวจุงเบย
อย่าไปทุบกรูดนะ <laughs> เดี๋ยวกรูดตีตอบเอา <laughs> แล้วก็แบบว่าต้องควบคุมอุณหภูมิในร่างกายนะคะ มันก็จะแบบว่าอาจจะมีหนาวมีร้อนนะเนาะ เฮ้ยน้ำเจอน้ำแล้วพี่เคนกินน้ำก่อนเร็ว
หากินเลย แซ่บเวอร์
เออเหอท้องเสีย พี่เคนแอบมาฉี่ไว้ในน้ำปะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่อ้อมเลย
<laughs>
น้ำมันก็ต้องต้มก่อนดิวน้ำไม่สะอาดเลยอ่ะ
น้ำต้องเอาไปกรองก่อนปะ <laughs> ไม่เป็นไรท้องเสียแต่อย่างไรเราก็ได้กินน้ำนะ
อาจี
เอาแบบว่าประทังชีวิตไปก่อนนะ
ตกลงนี่เราจะเพราะ SCP หรือจะตายเพราะน้ำเนี่ย
เราอาจจะท้องเสียตายก็ได้นะ
โอ้ไม
<laughs> ดูดิติดเชื้อแล้วอ่ะ
่
เหมือนจะท้องเสียนะเอ้ยน้องแพรรีดนมได้นะ
โอ้ยดูดิหมู่บ้านมีอะไรให้เล่าบ้างอ่ะ
น่าดีครับไปเลยทุกหลังเลยนะ
เฮ้ยมันต้องมีของแรอยู่บ้างแล้วนะ
ต้องมีของให้เรากินบ้างแหละ <laughs> ลองบ้านหลังนี้ดิหลังแรกของปะเอ้ยมีแพ็กไอ
อาจีโอ้โหเฟอร์นิเจอร์เต็มเลย
อะมีน้ำแข็งเก็บไว้ก่อนโอ้พี่เคมีโคเอาไปทำเชื้อเพลิงได้เอ้ยเฟอร์นิเจอร์น่าโดมากเลยอะ
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยมีคุกกี้ด้วยเหรอเฮ้ยพี่เคเรามีของกินแล้วมีเตียงด้วย <laughs> อ่ะกินคุกกี้ก่อน
เฮ้ยพี่เคนยังไม่มีเตียงเลยอ่ะ อุ้ยขอบคุณนะกำลังหิวเลย
โอ้ย มัมมัมสวาปามก่อนเลยเพราะว่าเราหิวมากเลยนะคะ
นั่งกินแป๊บ แซ่บเวอร์
อุ้ยหิวจนตาลายหมดแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่อิ่มอ่ะต้องกินเยอะคุกกี้อ่ะ
อุ้ยอร่อยเหาะเลย น่าดิมันขึ้นมานิดเดียวเองนะเนี่ย
มันต้องกินเนื้อ <laughs> เพียงอย่าลืมโดยนะโดของในบ้านหลังนั้นน่ะ
ไหนไปดูดิหลังนู้นมีอะไรบ้างอ่ะ
เห็นหัวหมีปะเก็บมาด้วยนะ
ไม่เห็นมีแถวบ้านเลยอ้อมแถวเนี้ย
<laughs> เอ้ยมีของอะไรให้โดอีกมั้งเนี่ยอยู่ดีมีของกินเปล่าหิวแล้วหิวแล้วอ๋อหิวน้ำก็หิวเนี่ยเฮ้ยกล่องครับเก็บไปก่อน
เอาเลยเอาเลยตอนนี้เราไม่มีไม้เนาะกล่องค้าเนี่ยสำคัญมากเลย
ใช่ เรายังไม่มีเลื่อยไม้เลยนะเฮ้ยพี่เคนมีเนื้อสเต็กอยู่ชิ้นหนึ่งไม่มี charcoal ด้วยเอ้ยเรามีของกินแล้วอาจจะไม่อดตายก็ได้นะ
เย้เรารอดตายแล้ว
<laughs> เอ้ยพี่เคนลองดิเขาลอง craft ก่อนดิมันต้องใช้ที่เลื่อยไม้ใช่ปะอ๋อสูตร craft นะคะรู้สึกว่ามันจะแบบว่า craft ไม้ไม่ได้เลยทันทีนะเราจะต้องแบบว่าเอาเป็น stick นะคะเอามา craft แบบ4ชิ้นนะคะถึงจะได้เป็นไม้ plank มาเนาะหรือไม่ก็ต้องมีเลื่อยไม้กับบล็อกไม้นะคะเอาไป craft ด้วยกันแบบนี้เนาะแบบว่ามันต้องไปใส่ไม้กันอะ
ทำไมมันลำบากขนาดนั้นล่ะเนี่ยหลังนู้นหลังนู้น
อุ้ยมีน้องม้าด้วยเหรอไปเคนไปหาของต่อดีกว่าเฮ้ยหลังนี้น้องแมวเหมียวแต่ว่าน้องมีเจ้าของแล้วอะดีเฮ้ยมีเอ็นวิวด้วยอะเฮ้ยมีคุกกี้อะพี่เคนเราไม่อดตายแล้ว
เย้ชโยอุ้ยมีไมโครเวฟด้วย
มีมีดด้วย <laughs> โอ้โหดูดิมีของกินนะเนี่ย
โอ้คุกกี้อยู่ในโหล
แสดงว่าต้องเคยมีคนอยู่ที่นี่แน่ๆเลยอะแล้วเขาก็แบบว่าอาจจะออกไปจากบ้านหลังนี้หรือว่าเขาอาจจะแบบว่าโดนอะไรทำร้ายหรือเปล่าอะ
น่าดี เฮ้ยแล้วทำไมเขาไม่ได้กลับมาล่ะอ้อม
เขาอาจจะอพยพก็ได้นะแบบว่าย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะอพยพเร็ว
เอ้ยเดโลไม้มาแล้ว พี่เคนเรามีเกราะป้องกันแล้ว เฮ้ยมีที่เลื่อยไม้เหล็กด้วยเหรอเฮ้ยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน
โอ้ยลัคกี้ของเต็มเลย
เก็บมาให้หมด นี่เสียดายเนาะแบบว่าเรายังไม่มีกระเป๋าใบใหญ่อะ
โอ้ยช่องจะเต็มไหมเนี่ย
ถ้ามีกระเป๋าก็ดีนะจะได้เก็บของแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ไปด้วยไว้ตกแต่งบ้านของเราอ่ะโอ้รีโมทคอนโทรลมีทีวีหนังเรื่องอะไรให้ดูบ้างอ่ะ
อาจีจะเอาไปทำไม
อยากดูรถไฟนิรันดรอ่ะ เคียวจูโร่อ่ะเขาชอบเคียวจูโร่ หลังบ้านหลังนี้ดิอ๋อวิทยุน้องม้าอ๋อพี่เคนเรามี wheat แล้วเรามีขนมปังกินแล้ว
เย้ชโยเหมาเลยเหมาเลย
เก็บไปเลยเก็บไปเลย เก็บด้วยเก็บด้วยของจะเต็มตัวแล้วขอเก็บไปหน่อยนะให้พี่เคนเดี๋ยวยังไงฝากพี่เคนเก็บต่อนะโหโชคดีอ่ะ
ได้เลยอุ้ยของกินเต็มเลย
เก็บให้หมดเลยนะดูดิมีวิทยุด้วยอยากได้จุง
ลักกี้อุ้ยนู่นมีบ้านอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่เคนนี่มันบ้านคนตกปลานี่นะ
ทำไมมีแต่โครงอะเนี่ยแล้วจะมีประตูทำไม
อาจจะโดนแบบว่าพวก monster ทำร้ายเปล่าคุกกี้ยังเหลืออยู่เลยอ่ะเฮ้ยมีเหล็กด้วยอ่ะ
จริงนี่
โอ้โห เหล็กอย่างแยะอ่ะ
นี่ฝั่งนู้นมีกล่องด้วยเฮ้ยอุ้ยทำไมไปไม่ได้เฮ้ยอย่าเฮ้ยอ้าตกน้ำเลย
สะพานก็ขาด อ๋อมีเบ็ดตกปลาเก็บไว้ก่อนละกันเผื่อวันหลังว่างๆมาตกปลาก็ได้นะ
อาจี อุตส่าห์มาเนี่ยไปตกขายไปเร็วอ้อมจะมืดแล้ว
อย่าลืมเก็บทรายไปร่อนด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บก็ได้อ่ะจะข้ามละไปก่อนอุ้ยหลังไหนอ่ะ
พี่เคนได้ข่าวว่าแถวนี้เวลาค่ำมันน่ากลัวมากเลยนะอ้อม
จะนอนหลังไหนดีอ่ะพี่เคนหลังนี้เปล่านอนหลังนี้ก็ได้มาเร็วมาเร็ว
หลังนี้ไหมหลังนี้ไหม มาแล้วมาแล้วรอพี่เคนด้วยมาแล้ว
พี่เคนได้ยินเสียงอะไรปะ
หาเมื่อยจังเบยได้เวลานอนแล้ว
เสียงอะไรมาขู่ขู่ข้ามแล้วเร็ว
อ้อมข้างหลัง
เอ้ยเสียงอะไรมันขู่ขู่
นู่นไง
เอเลี่ยนโอ้โหเอเลี่ยนตัวเป็นๆเลย
ไม่อยู่แล้วครับ
เปลี่ยนหลังเปลี่ยนหลังเร็วนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวเอเลี่ยนเยอะ
โอ้ย ดีเนี่ยทำไมไม่มากัดเราอ่ะ
โอ้ยถ้ากัดอะตายนะมันมีน้ำกรด
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ตัวมันเป็นพิษนะอย่าให้โดนมันกัดนะ
หางมันติดบั๊กอยู่ป่ะนะมันเลยไม่มา
น่าดีมันคงติดกำแพงอยู่อ่ะโหยโชคดีมากเลยอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้มันมากที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยโชคดีจุง เกือบ end game มั้ยล่ะ
น่าดี end game ตั้งแต่คืนแรกนะ ยังไม่ทันได้นอนเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ซีรีส์นี้จบไวจัง
เฮ้ยเราหิวน้ำอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำแบบว่าถังน้ำมันจะได้ตักน้ำกินเรื่อยๆอ่ะเราต้องออกเดินทางไกลนะเฮ้ยพี่เคระวังร้อนนะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเนี่ย
พี่เคนไม่สงสัยเลยทำไมหมู่บ้านนี้ไม่ถึงไม่มีคนแล้วเนี่ย
มันจะเหลือเหรอเอเลี่ยนไปกินหมดแล้ว
ในเวลาหาไม้แล้วเฮ้ยจ่าเฮ้ยจ่าเฮ้ยจ่า
ต้องปอกใบไม้ใช่ป่ะทุบใบไม้จะได้ stick มาเนาะ
นี่ไงสติ๊กมาเต็มเลย
เพราะว่าตอนนี้เรามีเหล็กแล้วแหละเดี๋ยวเราก็จะ craft แบบอุปกรณ์ได้เลยเนาะเราขาดแค่ stick อย่างเดียวนะโอเคน่าจะพอแหละเดี๋ยวเรา craft เป็นขวานเหล็กกันแล้วกันนะคะโอเคได้ขวานเหล็กมาแล้วล่ะเราจะได้ตัดต้นไม้ได้สักทีเนาะไอ้ข้ายังชั่วหน่อย <laughs> แล้วก็ทำ pickaxe เหล็กนะคะแล้วก็ดาบเหล็กเนาะทำไว้ก่อนนะแต่ว่าดาบเหล็กอะมันตีไม่ค่อยแรงเลยอะแต่ว่ามันก็ทนดีอะเอาไปก่อนก็แล้วกัน
ว้าวสุดยอด
มันก็ยังดีกว่าฟินนะเพราะว่าฟินอะมันพังเร็วอะเอ้า stick ดันหมดพี่เคนขอ stick หน่อยดี
โอเคโอเคแหมดีนะได้มาเยอะเนี่ย
จะไป craft อาวุธเพิ่มอะเรายังมีเหล็กเหลือใช่ไหมเอ้ยเขาอยาก craft อาวุธแบบว่าที่มันตีแรงกว่านี้
อาวุธอะไรอ่ะ
อ๋อน่าจะเป็นตะบองเหล็กปะลองดูนะว่ามัน damage เท่าไหร่อ๋อ damage 15 attack เหรอโอเคใช้ได้พี่เคนแต่ว่าชาร์จนานหน่อยเอ้ยก็ยังดีนะคือแบบว่าเจอตัวดุๆเราจะได้สู้ได้อ่ะ
แบบทุบทีเดียวโพะหัวแตกไปเลย
เฮ้ยนั่นก็โหดไป โอ้ยกรูดสองตัวเลย
ฮะโอ้ยกรูดมาอาจีอ้อมอะไรพื้นอ่ะ ล็อกเก็ตและคูณ
โอ้ย
<laughs> มาครบทีมเลยเนี่ย
มีรักคูณด้วยเหรอ
มาไงเนี่ยนึกว่ามีแต่กรูด
น่ารักเชียเอ้าทำไมกายร่างเป็นตัวเตี้ยแบบเนี้ย ปล่อยน้องไปนะอย่าไปยุ่งกับน้องนะเดี๋ยวกูเขาตีเอาโอเคแป๊บนึงขุดไม้แล้วกันตอกไม้ก่อนนะตัดไม้ก่อน
โอ้ชีวิตดีดี
เฮ้ยมีแอปเปิลกินแล้วอ่ะแค่สองลูกก็ดีใจแล้วแหละ อ่ะพี่เคนไปที่อื่นต่อดีกว่า
อย่างนี้ได้เวลาเหมาหมดป่าละอ้อม
คือแบบว่าค่ำไหนก็นอนนั่นนะ <laughs> เพราะว่ายังหาที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนดีอะ
โอ้โหตั้งแต่เจอเอเลี่ยนเมื่อกี้อ้อมไม่ได้อยู่เป็นหลักแหล่งเลยบอกเลย
<laughs> มันไม่น่าอยู่สักที่เลยอะอยู่ดีๆเอเลี่ยนมันก็เข้ามาในบ้านเฉยเลยอะ
ไม่เห็นมันจะปลอดภัยเลย
อ๋อแล้วดิหินน่ะ cobblestone น่ะได้เป็นก้อนหินมาเฉยเลยได้เป็นเศษหินมา
อาจี ทำไมเขาต้องให้มันสมจริงขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยมันจะสมจริงสมจังไปไหนเนี่ยโอ้แม่เจ้า
ได้ยังได้ยัง
<laughs> เราเอาก้อนหินเนี่ยเอาเข้ามา craft ได้พี่เคนแต่ว่าต้องใช้แบบว่าประมาณ4ก้อนต่อ1บล็อกนะ
โอ้ยโชคดีมากเลยนะไม่มีเหล็กอ่ะถ้าไม่มีเหล็กนี่งานงอกเลยนะเนี่ย
ที่สำคัญนะมันหิวน้ำบ่อยๆเนี่ยโอเคครับแป๊บนึงนะเราต้องการหินนะคะมาทำเตาเผาเนาะจะได้เผาอาหารกินกันนะคะโอ้ยอยากกินแล้วว่ะเริ่มหิวอีกแล้วโอเคได้เตาเผามาละเจียมแมวอ่ะพี่เคนไปกันก่อนดีปะ
ฮะไปทางไหนดีอ่ะ
ยังไม่รู้เลยก็ไปแบบหลงทางนี่แหละ <laughs> เจอบ่อน้ำอีกแล้วเจอแหล่งน้ำแล้วพี่เคนดื่มน้ำก่อนเปล่า
ได้เลยมาถ้างั้นเราทำกระแป๋งเหล็กกันดีกว่าเนาะ
เออทำถังเหล็กดีกว่าเนาะจะได้กินกันยาวๆเนาะโอเคเขาก็จะตักน้ำไปนะ
เหล็กพอป่ะ
เขาอาจจะต้องกินน้ำจากพื้นนิดหน่อยนะ
จริงนี่มันเขาไม่เสียคูณสองเลยเนี่ย
ไม่เสียหรอกนะมันก็เสียได้แค่นี้แหละ
กินยังไงจากพื้นน่ะ
มันสุดได้แค่นี้แหละอ่ะ
โอ้โห
กินก่อนแล้วกินก่อนแล้ว <laughs> กินก่อนแล้วพี่เคนเดี๋ยวเขาจะได้ตักเก็บนะ
เกลือจากธรรมชาติ
<laughs> อันน่ามันยังกรองไม่ได้เอากินแบบนี้ไปก่อน
มันก็จะเค็มๆหน่อยนะ
ยังไม่มีน้ำผลไม้กินเลยอ่ะ <laughs> ยังไม่เจอพวกผลไม้อย่างอื่นเลยอ่ะเอาละพี่เคนทางนี้เอ้ยเราจะไปทางไหนดีเนี่ยมันจะมีบ้านแบบว่าให้ดอของอีกปะเนี่ย
ทางนู้นไงทางนู้น รอพี่เคนด้วย
โอ้ยดีผักผลไม้ก็ไม่ค่อยจะมีเลย
อุ้ยบ้านคนว่า
ไหนไหนไหน
นั่นไงเป็นแคมป์เลยอ้อม
เฮ้ยเป็นแคมป์ร้างเปล่าไม่เห็นจะมีคนอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยถ้าล้างก็ดีนะดิเราได้ไปโดของกันดีกว่า
ไปดูใกล้ๆดีอ๋อเป็นแคมป์เหรอมีที่นอนด้วยอ่ะ
ฮะอุ้ยแจ่มจุงเบย
โอ้มีแคมป์ไฟด้วยเฮ้ยเก็บไปเลยพี่เคนอ๋อในกล่องมีปลาสดนี่แหละเอ้ยดีเลยอ่ะมีเสบียงเลยอ่ะ
อ้าวกำลังง่วงเลย นอนแป๊บ
นอนแล้วเหรอเฮ้ยนอนมั่งดีทำไมนอนตัวทะลุออกมาเลยอ่ะ
เต็นท์มันแคบไปหน่อยนะติ
<laughs> ตัวใหญ่กว่าเต็นท์ก็บอกมาเหอะ
สบายจุง
<laughs> โอเคเช้าอีกวันหนึ่งละเอ้ยรอดตายมาอีกวันหนึ่งนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วยังไม่เจอตัวแปลกๆเลยเนาะเอ้ยแต่เมื่อกี้เจอ Enderman อยู่นะอย่ามองตามมันนะ
เฮ้ยถ้างั้นเราเก็บเตียงนี้ไปใช้ได้ดีป้าแปลกดีอ่ะ
ใช่เขาก็ว่าจะเก็บไปทั้งเต็นท์ทั้งเตียงนี่แหละ
โอ้ยสุดยอด
เขาว่ามันสะดวกดีนะค่ำไหนก็นอนนั่นไปเลยอ่ะแกมาเก็บของไปด้วยนะ
โอเคโอเคนี่อ้อมพี่เคมีอะไรจะให้นี่
อุ้ย แมลงอะไรอ่ะ <laughs> มันเป็นถุงยังไงเป็นกระเป๋าเหรอหรือมันเป็นยังไงเดี๋ยวทิ้งของก่อน
ถุงเก็บของ เนี่ยเอาไปเลย
เต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อเป็นถุงใช่ปะอ๋อเป็นถุงผ้าเก็บของเฮ้ยแต่มันเก็บของได้แค่3ช่องเองนะ
แค่นี้ก็หรูแล้วดูดิตอนนี้ช่องเราเต็มขนาดไหนกันนะเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนมันใส่นิดเดียวก็เต็มแล้วอ่ะพี่เคนออกเดินทางกันต่อก่อนเฮ้ยน้องแกะ
อาหารบุฟเฟ่
เราเจอเสบียงแล้วมีตัวตุ่นเนี่ยขุดดินอยู่เนี่ย
เวลาเหมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกันนะอย่าเพิ่งโผล่หัวมานะ
อาจีแล้วตัวตุ่นกินได้ไหม
เคยเล่นเกมตีตัวตุ่นปะ
แต่ <laughs> ตัวนี้มันไม่ออกมาให้ตีอะดิ
มันไม่ขุดดินขึ้นมาหรอกนะปล่อยมันเถอะ โอเคเอาเนื้อแกะไปกินก่อนเนาะอุ้ยแถวนี้แกะอย่างเยอะเลยอ่ะอ่ะกินก่อนก็แล้วกันหากินไปก่อนอุ้ยอะไรอะหมูป่าเหรอสู้กับมันดีกว่านะมีลูกด้วยค่ะ เอออย่าเพิ่งขวิดนะ
ไปเร็วอ้อมไปเร็วแถวนี้น่ากลัวจุงเบย
เอาเนื้อไปแค่นี้ก็พอที่เหลือไปหาเอาดาบหน้าดีกว่านะ
แถมต้นไม้มันรกด้วยอ่ะมีเอเลี่ยนนะเนี่ย
แล้วตอนนี้เราก็ผ่านป่าทึบมาได้นะคะแต่ว่าฝนดันตกซะนี่โอ้โหฝนตกนี่มันชุ่มฉ่ำจิตใจจริงๆนะเนี่ย <laughs> มันชุ่มฉ่ำจนหนาวเดี๋ยวก็คงจะหนาวอะไรอีกสักพักอะถ้าตัวเปียกนานๆนะวิข้างบนมีอะไรเป้าอะขึ้นไปดูดิ
เฮ้ยข้างบนเขามีธงอะไรด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปดูดิไปดูดีมันต้องมีอะไรสินะเขาถึงมีธงปักไว้อ่ะ
เออน่าดีขึ้นไปดูดิ <laughs> เอ้ยไม่เห็นจะมีบ้านคนเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่นะอ้าวอาจจะมีมหาสมบัติอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
โอ้ยดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีสมบัตินะ
อาจี
แบบว่ามีของกินก็บุญแล้วอ่ะ <laughs> มันไม่น่าจะมีผู้เหลือรอดชีวิตอยู่แล้วดิมีแต่ธงนะ
ไหนเป็นไงบ้างอ้อมมีอะไรป่ะ
อ๋อไม่มีไม่เกมีแต่ธงอ่ะ
อ้าไม่
หิวน้ำอีกแล้วแถมหนาวด้วย
เดี๋ยวโอ้มากินอะไรตรงนี้มากินอะไรตรงนี้โอ้จะตกแล้วอ้าช่วยด้วย
เราจะหนาวอีกแล้วอุ้ยหนาวหนาว
อุ้ย
เฮ้ยพี่เคนอยู่ที่สูงๆอ่ะแล้วตากฝนนานมันจะหนาวอ่ะโอเคปะตอนนี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเลยไปก่อน
ไปเร็วเขาอ้อมไม่งั้นเราจะหาไม่แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่เคนนั่นมันหอสังเกตการณ์นี่นะ
ฮะเว้ยอ้อมทางขวามีบ้านด้วยล่ะ
ให้ขึ้นไปดูก่อนหอสังเกตการณ์เผื่อจะมีของดีๆให้โดนะ
ไหนไปดูดิไปดูดี
อุ้ยข้างล่างเป็นบ้านเป้าอ่ะเดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆดิอ๋อมีบ้านอยู่ด้วยเหรอโอ้ย
โอ้ยมันต้องมีวันของเราบ้างละสินะ
อ๋อหนาวเฮ้ยแต่ว่าบ้านมันพังหมดแล้วอ่ะ
อ้าไม่นะ
โอ้หวีดเพียบเลย
นี่เรามาไม่ทันเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่สำหรับคอกเลี้ยงม้าใช่ปะโอเคเดี๋ยวค่อยมาเก็บของทีหลังนะวันนี้ไปก่อนละกันโอ้พี่เคนมีตู้เย็นด้วย
โอ้สุดยอด
มีของให้กินเป้าอ่ะเฮ้ยมีชุดเกราะเหล็กอ่ะอุ้ยแจ่มเลยมีกระเป๋าด้วย
เย้อู้ยว่ามานั่งคาบเลยดิ
โอ้ธนู มีพวกธนูกับคันธนูด้วย
ดีนะที่เรามาทางนี้
นี่ชุดเกราะแล้วรอดตายแล้ว <laughs> ไม่กล้าไฟกับใครเลยไม่มีชุดเกราะเนี่ย
อุ้ยหนาวจุงเบย
กำลังอยากได้ธนูกับคันธนูอยู่พอดีเลยอ่ะ
โอ้โหมันอะไรบ้างกันเนี่ยเก็บไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมีหม้อปรุงยาด้วยอ่ะอุ้ยมียาด้วย
โอ้ลัคกี
เอาไปเลย้พี่เคนยาสปีดนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ให้อู้ของเต็มเบย
เฮ้ยมีหัวกวางด้วยเหรอมีมีดแล้วก็มีชะแลงด้วยเนาะ
นู่นไงหัวกวางอยู่ตรงกำแพงอ่ะ
โอ้โห พี่เคนมีเหล็กโอ้เหล็กอย่างเยอะเลยอ่ะใช่พอจะทำชุดเกราะกันแล้วแหละ
ฮะมีเหล็กแล้วเหรอ เย้ชโย
เอ้ยโดเลยกำลังอยากได้เหล็กมากๆเลยอ่ะเฮ้ยไม่ต้องไปขุดด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มีกับดักด้วยอ่ะเก็บไว้ก่อนนะไปช่วยกันขน <laughs> เฮ้ยหัวกวางนี่ก็น่าจะไปตกแต่งบ้านนะ
ฮะแล้ววันนี้เรากะจะมีบ้านด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อบ้านนี้คงยังสร้างไม่ทันนะ
น่าดิ
ไปฟาร์มของกันดีกว่าชีวิตจะได้รอดไง <laughs> เดี๋ยวกันนะของเต็มตัวอีกละพี่เคนเก็บของทีนะ
เอาแบบนอนๆอยู่ลืมตาขึ้นมามีเอเลี่ยนนอนอยู่ข้างหลังเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ยพี่เคนนี่ชุดขนออสซี่
ฮะมันคืออะไรอ่ะ
มันเอาไปคราฟกับพวกชุดเกราะได้มันจะเป็นชุดที่สามารถช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราได้ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวแล้วก็บ่ยั่นแล้ว
โอ้มันก็สุดยอดเลยอะดิ
ใช่แต่ว่ามันยังมีน้อยอ่ะต้องการแบบครบเซ็ตครบชุดน่ะต้องหาไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โห งานช้างไหมล่ะ
เอาเลยมาเร็วข้างนอกข้างนอกเอาไอ้มี่ไปไหนเหรอพี่เคน
ฮะเอมี่เหรอโอเคเก็บไว้กันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเอาไว้ปาใส่หัวเอเลี่ยนหรือไงจะได้
เก็บไปเลยเก็บเลย
enchant ไหมล่ะทีเนี้ย
เอานะเก็บไปก่อนนะมีไว้ยังดีกว่าไม่มีนะเฮ้ยกรง spawn ซอมบี้
ข้างบนมีอะไรมั่งอ่ะ
แล้วฝนตกแบบเนี้ย monster มันก็เกิดได้ใช่ไหมโอ้เพียบเลย
ไม่เอาซอมบี้อ่ะอุ้ยเต็มเลย
ทำลายกรง spawn กันก่อนพี่เคนโอ้ยเยอะแยะ
โอ้ยมันตามพี่เคแล้วมันตามพี่เคมาแล้ว
จะเยอะไปไหนเนี่ย โอเคเรียบร้อยพี่เคนหมดละเหลือตัวข้างนอกโอ้ยมันเดินลำบากเนาะ
มันขึ้นมาแล้วอ้อม
มันดูแหลกๆนะเนี่ย
นี่นะเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่ตีลังกาฟันเลย
โอ้ท่าเยอะนะเนี่ย
ท่าเยอะท่าเยอะ
จะมีประตูทำไมเนี่ย
หาเนี่ยบันไดขึ้นไปดูดีมีอะไรบ้างอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเบียดกันนะเดี๋ยวตกลงไปโอเคขึ้นไปดูดิเฮ้ยมีอะไรมั่งอ่ะมีของอะไรดีๆบ้างปะโอ้นาฬิกาตั้งโต๊ะมีคอมพิวเตอร์ด้วยจะได้ซื้อของออนไลน์ได้ใช่ไหม
ว้าวสุดยอด
โอ้ตู้เย็นกับอ่างล้างจาน
ว่าแต่ว่าใครจะมาส่งล่ะ
มันซื้อได้จากเครื่องคอมเลยเอ้ยพี่เคนเรามีกระเป๋าแล้วโอ้กระเป๋าอย่างใหญ่อ่ะอ๋อนี่ไงกระเป๋าชั้นดีเลยอ่ะ
หาลากไปกระเป๋า3ช่อง
นี่ไงโอ้ยใส่ของได้เพียบเลยไอ้ใครยังชั่วหน่อย ถ้ามีอย่างนี้ได้หลายใบก็ดีนะโอ้ของเพียบเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้โห มีกระเป๋าเครื่องมือนะเนี่ย
โอ้นี่มาอะไรบ้างในกล่องนี้โอ้โหของเต็มเลย
ไอ้เยอะแยะตะแป๊ะไก่ เดี๋ยวค่อยมาใช้ต่อนะนี่สามารถขับของในตัวได้เลย
หาเงี้ยก็ไม่ต้องใช้กล่องคราฟเลยอะดิ
น่าดีน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
อุ้ยดีจุง
โอเคเก็บไว้ก่อนตอนนี้แบบว่าต้องไปโดของกันต่อกันนะรู้สึกว่าของยังไม่พอเขาต้องการของเพิ่มอ่ะถ้าอยากผจญภัยเพิ่มมันก็ต้องมีของเพิ่มมาเยอะใช่ไหมเดี๋ยวทำชุดเกราะกันนะโอเคพี่เคนยังไม่มีชุดเกราะใช่ไหม
ฮะขอบคุณนะ
ข้ามอีกแล้วเนี่ย เราจะรอดไหมเนี่ยดูดีฝนตกแล้วแถมข้ามอีกต่างหากเนี่ยเฮ้ยระวังเอเลี่ยนด้วยนะถ้ามีเอเลี่ยนมาบอกเขานะเดี๋ยวเขาจะได้รีบแบบว่ารีบเพ่นก่อน สับเท้าแตกกันเนี่ย โอเคเผาเหล็กกันก่อนเนาะ
ฮะชุดเกราะของพี่เคนอีกแป๊บเดียวจะได้แล้ว
โอเคของพร้อมแล้วล่ะโอ้ในกล่องนี้กล่องเครื่องมือ stick เพียบเลยเหลือแต่ชุดเกราะของพี่เคนอย่างเดียวเนาะ
ฮะกำลังอุ่นเลยว่าสบายจุง
เฮ้ยโดของดีกว่าไหนๆก็ตัวแบบว่าไม่เต็มแล้วแหละมีกระเป๋าอันนี้นะ
มันจะเต็มก็ตอนนี้แหละ
อยากได้ของมาตกแต่งบ้าน เพียบเลยอะดูดิเฮ้ยประตู
เดี๋ยวเราเหมาไปให้หมดเลย
ก็น่าสนใจดีนะเฮ้ยเดี๋ยวเขาตอกไว้ดีกว่าไหนๆก็มาละ
โอ้ยประตูสวยๆ
โอ้เก้าอี้นั่งไม้ยาว
ไหนไหนนั่งด้วยนั่งด้วย
นั่งได้นั่งได้ชมวิวกันดีไหม
โอ้ยสบายจุง
แล้วเราก็นั่งชมวิวท่ามกลางของแบบว่าพวก SCP กันเนาะ
นั่งตากฝนเนี่ยเปียกไหม
ตากฝนด้วยเอ้ยเพิ่มภูมิคุ้มกันไง โอเคต่อเก้าอี้ไปก่อนนะเคนเมื่อกี้เหมือนเขาเห็นฮีเตอร์แวบๆป่ะพี่เคนมีฮีเตอร์ใช่ปะ
ใช่แล้วพี่เคนเก็บมาแล้วฮิตเตอร์
โอเคเก็บไว้เลยนะเก็บไว้นะเผื่อแบบว่าหนาวๆเอามาเปิดใช้กันแล้วตอนนี้เราก็มีชุดเกราะแล้ว
โอ้ยดีใจจุงเบยพี่เคนจะโหดแล้ว
เราจะไม่ต้องจุกอีกต่อไป อ่ะชุดเกราะพร้อมละโยนให้เลยนะเอาไปเลยนี่ชุดเกราะครบชุดไอพี่เคนรอดตายแล้วนะ
เย้ชโยขอบคุณนะไม่ตัวโปแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยแค่นี้ก็ไม่ยันแล้วนะจริงก็มาดิเจ้าพอ SCP ฮ่าฮ่า
โอ้ยถ้าเจอเอเลี่ยนก็ไม่ไหว เพราะว่าตัวมันเป็นน้ำกรดไงตัวมีพิษอ่ะ
จริงนี่
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็มีชุดเกราะแล้วปะออกเดินทางกันต่อดีกว่าโอ้โหใครเยอะพี่เคมาทิ้งใครเยอะแถวนี้เหรอ
<laughs> อ้าวต้องเดินผ่านตรงนั้นด้วยเหรอ
ต้องเดินดิมันอยู่ตรงบันไดพอดีอ่ะ
อาจีสมบัติจ๋ามีอะไรให้ด้วยบ้างไหมนะ
ลงไปข้างล่างก่อนโอ้
เห็นบ้านบ้างปะอ้อม
ยังไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยข้างล่างอ่ะมีแบบพวกกวางปะเฮ้ยมีม้า
โอ้ยมีหมูด้วยอ้อมเห็นอะไรดำๆป่ะฝั่งนู้นน่ะ
เหมือนจะเป็นเสือปะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวดำๆนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอเลี่ยน
จริงนี่มันแสกๆเนี่ยนะ
โอ้โห พี่เคนมีธนูนะระวังนะระวังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โหระวังนะอ้อมถึงตายไอ้ตัวเนี้ย
ถ้าเราจะผ่านมันไปเราก็ต้องแบบว่ายิงเป้ามันนะ
ไม่อ้อมถ้าเราจะผ่านไปเราเดินอ้อมเอาก็ได้นะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละลองดูมาลองของดูฟิว ไม่โดนจัดไปอีกดอกหนึ่งฟิวเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
นั่นไงโดนจังๆโดนจังๆดีแล้ว
ทำไมไม่วิ่งมาหาเขาอ่ะเขาอยู่ไกลกันไปเหรอ
<laughs> มันไม่วิ่งอะดีแล้ว
โอ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยนะอ้าวตายแล้วเหรอ
เย้
โหเลือดน้อยเหมือนกันนี่
ฮะเฮ้ยมัน drop อะไรด้วยอ่ะ
เออดิเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเก็บนะ
อุ้ยอ้าวเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าดินมันเป็นพิษน่ะต้องรอสักพักอ่ะใช่ต้องรอสักพัก
ดินทะลุเลยเหรอ โอ้โหยังหลอนน่ะ
รอให้น้ำกรดมันหายไปก่อนแต่ว่าเราจะไม่ลองคอยนะ
หายแล้วมั้ง
เราจะลองเก็บยางดูดิโอ้
อ้าวระวังอ้าว
ติดพิษอ่ะตายเลยนะถึงตายนะ
โอ้โห งั้นจะไปเก็บมันเลยไหม
เอออย่าไปเก็บมาเลยอ่ะพี่เคนตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเก็บอ่ะเพราะว่าเสบียงอาหารเราก็ยังมีน้อยอยู่นะ
ตอนไหนก็ไม่น่าจะพร้อมหรอกครับ
เราขี้เกียจคอยแล้วอ่ะเราต้องไปที่อื่นกันต่อเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนอ่ะเราไม่อยากเจอพวก SCP บ่อยนะ <laughs> ไปทางเขาลูกนู้นดีกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเนาะหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีน้องม้านะยังไม่มีอานเลยอ่ะ
หวังว่าสักวันเราจะได้กลับบ้านนะ
ถ้ามีอานก็ต้องมีกันทั้งสองคนใช่ไหม
<laughs> อุ้ยน่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยกวางมูด
กวางหมูตัวสวยจุง
โอ้ น้องน่ารัก
เดี๋ยวอ้อมใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว
น้องตาลักเออ ทำไมน้องขวิดน่ะ
งานงอกแล้วก็ใกล้ไปนี่
โอ้ย น้องขวิดน้องขวิด
โอ้มันตามพี่เคนแล้วมันตามพี่เคนแล้ว
อุ้ย น้องไปกดใครมาเนี่ยพี่เคนไปตีน้องปะเนี่ย
มันกดอะไรพี่เคนนะไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว
ไปแล้วย่างสามขุมไปแล้ว
ช่วยเลยครับ
โอ้ยอยู่ดีก็วิ่งไล่ต้อนเราเฉยเลยอ่ะ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
เราใส่ชุดไปเป็นมงคลหรือเปล่าเนี่ย
น่าดิอยู่กับอ้อมมันไม่เป็นมงคลเลย
เอ้ามันไม่ชอบสีแดงไม่ใช่หรอ
มันไม่ชอบอ้อมนะฮะ
อันนี้ใส่เป็นสีเงินนะ ไปเข้าป่ากันดีกว่าพี่เคนมันเลิกตามแล้วมันเลิกสนใจเราแล้ว
ไหนจะก็ตามมาดิ
โอ้ยอย่าไปท้ามัน โอเคออกจากป่าทึบก่อนเนาะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะนี่น่ารักอะพี่เคน
อุ้ยตัวอะไรไม่รู้ว่าน่ารักจุงเบย
เหมือนตัวแบบว่าอะไรนางอายปะ
เนาะแต่ดูท่าทางไม่ค่อยขี้อายเลย
ใช่ไม่น่าจะใช่นะเฮ้ยข้างหน้าพี่เคนมันมีคล้ายๆกับบ้านอ่ะบ้านไม้อ่ะ
หามีแคมป์ด้วยมีอะไรให้โดนไหมนะ
เฮ้ยมีแคมป์เลยแคมป์เปล่า
อาจีอ้ำใครอะใครแอบมองอ่ะ
เฮ้ย ใครอ่ะ ใครแอบมองเราอยู่อ่ะแอบมองเธออยู่เนี่ยจ้ะ
ยาไม่ใช่มั้ง
อุ้ยใครอ่ะหูสีเขียวหูตัวเขียวอือเลย
นี่มันฮักกันวะเนี่ย
อ๋อมันคือ SCP 811
ว้า
Swamp Woman
อุ้ยโชคดีจังเลยเขาติดอ่ะเนี่ย
อ๋อมันเป็น SCP 811โอ้มันเฝ้าอยู่หน้าถ้ำเลยเหรอ
โอ้โหไม่งั้นนะเมื่อกี้อาจจะตายก็ได้เนี่ย
เฮ้ยนี่มันถ้ำแองเจิลเหรอถ้ำนางฟ้า
ข้างในมีสาวๆอยู่เหรอ
น่าจะมีสาวๆอ่ะ
โอ้สาวๆสวยๆในชุดบิกินี่เดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
สาวๆ SCP อ่ะ
ไม่เอา
กินน้ำก่อยกินน้ำก่อย
SCP ไม่เอา
ชื่นใจ ไปเป้าลงข้างล่างเลยเป้า
ไม่ลงไงพี่เคนรอข้างบนนะ
เอ้ยไปด้วยกันดี
จะดีเหรอ
ไปแล้วมี torch นะมี torch ให้เก็บด้วย
โอ้ยมันลึกๆอะเนี่ย
เฮ้ยน้องแกะ
เอาเฮ้ยแกมาอ้อมมัสคอตมา
เฮ้ย ทำไมน้องแกะเป็นแบบนี้น้องแกะกลายพันธุ์ไปแล้ว
มัสคอตบริษัทไหนเนี่ย
เอาจะไปไหนล่ะกลับมาก่อยดิอ๋อมันจะตายมันเลยเดินหนี เฮ้ยมีกล่องสมบัติเปล่าโอ้โหมี torch เฮ้ยก็ยังดีนะเก็บ torch ไปก่อนเพราะว่า
ไอพี่เคนว่านะ
torch มัน craft ยาก
เดี๋ยวขากลับตอนออกมาเดี๋ยวพี่เคนเก็บทอสไว้ดีกว่าเผื่อใช้งานหน้านะ
ก็ดีนะพี่เคนเพราะว่า torch เราต้องไปร่อนอีกนะมันต้องใช้พวก glowstone dust น่ะเฮ้ยตรงนี้เขาบอกว่าอย่าเข้าไปนะอย่างนั้นคุณอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้เฮ้ยเราชอบท้าทายอยู่แล้วลุยโลด <laughs> มันเป็นคล้ายๆกับคุกร้างเลยเนาะเฮ้ยเอเลี่ยนพี่เคน
ระวังนะอ้อมแคบเลยเนี่ย
โอ้เอเลี่ยนมัน spawn อยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนโอ้โหเอเลี่ยนมันก็ตีแรงกันนะเนี่ยวิ่งไวด้วยโอ้ยมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ระวังนะพลาดนี่ถึงตายนะ
เอ้า ซอมบี้เกิดซะงั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยมาอะไรกันตอนนี้เขายุ่งกันอยู่
เดี๋ยวพี่เคนระวังหลังให้ข้างหลังปลอดภัยอยู่นะ
โอ้ยเล็งฟิวโดนอีกดอกจัดไป จัดไปจัดไปรัวๆโอ้ยโอ้ยตายยากอย่างนี้ต้องทุบไม่นะ
เฮ้ยระวังระวังอุ้ย
ตีนะตีนะโอ้มันกัดแรงอ่ะโอ้ยเกือบตายอ่ะใช่
เห็นเลือดป่ะเห็นเลือดป่ะโอ้โหควันขึ้นเลย
แต่เลเวลขึ้นอย่างเยอะเลยนะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะผีหรือเปล่านะดูดิมีหัวด้วย
เดี๋ยวระวังน้ำกรดนะเดี๋ยวก่อนทำลายกรง spawn ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเยอะเกินไปอ่ะ
โอ้ยดูดิฝั่งนู้นมีกล่องด้วย
เฮ้ยมันมีห้องลับไปทางอื่นได้อีกเหรอโอ้มีกรง spawn
โอ้โหมีกล่องทุกห้องเลยอ่ะ
เฮ้ยทำลายก่อนโอ้โห
ว้า มาแล้ว
skeleton เปิดมาก็เจอ skeleton เลยอ่ะ
นี่นะนี่นะนี่ไงนี่เจอวิชานินจาหน่อยเฮ้ย
โอ้โหยิงแม่นด้วย <laughs> โอเคปักท็อตมองไม่เห็น
วิท่าฟันอย่างเท่
เฮ้ยรถรางมีของเปล่าวะโอ้ยไม่มีแต่ว่าเก็บไปเหอะเผื่อๆไว้นะ
เอารถรางมาด้วยอ้อมระหว่างทางมารางรถไฟเต็มเลย
เฮ้ยเครื่องทำความเย็นเฮ้ยดีเลยพี่เคนเราจะมีแบบว่าพวกแบบแอร์แล้วอ่ะ <laughs> เราจะได้ไม่ร้อนไง
กำลังร้อนเลยอุ้ยสุดยอด
เอ้ย หรือว่าเสียงอะไรมันขู่ๆเฮ้ยน้องหมาทำไมน้องหมากลายพันธุ์อ่ะ
ว้า โอ้ยตกใจหมดเลยมาจากไหนเนี่ย
มันติดใยแมงมุมพอดีเลยอ่ะเราก็ว่าเอ๊ะใครมาขู่อยู่แถวนี้ <laughs> ไปเลยไปห้องต่อไปก่อนเร็วก่อนที่มันจะค่ำก่อน
นึกว่าอ้อมโผล่นะเมื่อกี้
อุ้ยหัว wither skeleton เฮ้ยพี่เคนเก็บไปด้วยเปล่า
หางี้ต้องเอาไปเรียกบอสวิเทอร์กันแล้ว
โอ้ยมีแค่หัวเดียวพอเหอะ
เฮ้ยนี่นะดับเลย
แค่นี้เอาตัวไม่รอดเลยไม่มีไฟแช็กเก็บไว้ก่อนเคตัวเต็มอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยจุดก่อนจุดก่อนมันมืดเฮ้ยในกล่องมีของดีปะโอ้มีกระเป๋าใบใหญ่ใบใหม่อ่ะ
โอ้ยจ้า
โอ้ยเอาเลยหูยโชคดีอ่ะมีของแบบว่าสามารถจะเก็บเพิ่มเติมได้อ่ะโอเคเก็บก่อนนะเก็บก่อน
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยมันเสี่ยงตายเหมือนกันนะ
เอาลองคิดดูดิถ้าเรามีกระเป๋าอย่างนี้สัก10 ใบนะโอ้โหเก็บของกันเพลินเลย
เฮ้ยมันจะมีให้ถึง10ใบเหรอ
น่าดิ
<laughs> ไม่น่าจะถึงนะ <laughs> มีให้แค่2ใบก็บุญแล้วนะโอเคแป๊บนึงเรียงของแป๊บนึงนะตอนนี้รู้สึกว่าสับสนในชีวิตมากเลยเนี่ย
โอ้ไม่ต้องไปเคลียร์ของอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงเลยเนี่ย
ตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนจิตไม่ว่างนะเนี่ยต้องทำจิตว่างๆไว้นะ <laughs> ดูดิมันทิ้งไส้ไว้ด้วยอ่ะ
ระวังนะระวังอุ้ยเสียว
โอ้ยเอเลี่ยนมันทิ้งเครื่องในไว้ให้ด้วยอ่ะโอ้ดูเครื่องในของมันดิ
เดี๋ยวไปทำอะไร
โอ้ยสยองอ่ะมีเจลลี่มันด้วยอ่ะโอ้ยพี่เคนนี่ไงเจอแล้วแร่เหล็กโอ้ยมีหนังสือ enchant เนี่ย
โอ้โหเหล็กเป็นภูเขาเลยอะ
โอ้แอปเปิลทองอุ้ยของดีของดีเก็บไว้ก่อน
โอ้ลัคกี้
เฮ้ยเหล็กพี่เคนโดไปให้หมดเลย
สบายแล้วงานเนี้ยมีใช้ยันชาติหน้านะ
อ๋อได้มีเหล็กใช้อ่ะไม่ต้องไปขุดเยอะแต่ว่าเขาอยากได้ diamond น่ะยังไม่เจอ diamond เลยอ่ะต้องลงไปขุดในเหมืองปะโอเคเก็บก่อนโอ้ยอย่างเยอะของอ่ะ
อุ้ยแต่พี่เคนว่าในเหมืองนะมันต้องมีไอ้พวกเอเลี่ยน SCP อย่างเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดถึงมันดิ <laughs> เจอแค่นี้ก็หลอนแล้วอ่ะของไม่พอเนี่ย
ลงไปอาจจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลยก็ได้นะ
มันต้องใช้ธนูไง <laughs> เอ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ระวังระวัง
เฮ้ยจะซอมบี้กาก <laughs> ขอทนหน่อยขอทนหน่อยโอ้คอเป็นภูเขาเลย
อุ้ยเจอ diamond แล้ว1เม็ดโอ้ยมีตั้ง1เม็ดแน่แอปเปิลทอง enchant เอาเก็บไว้ก่อน <laughs> มีประโยชน์มีประโยชน์
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
นี่ใครขู่อ่ะใครมาขู่แถวเนี้ย
อ้อมท้องร้องวะเนี่ย
ร้องร้องเลยอ่ะเสียงขู่ชัดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยระวังนะอยู่ไหนอะอยู่ใต้ดินวะ
มันทนขังอยู่เปล่า
เฮ้ยหรืออยู่กำแพงฝั่งนู้นน่ะ
ไปดูดิไปดูดิ
ไม่ดูไม่เอา
อยากรู้ต้องตามไปดู
เฮ้ยไม่อยากรู้
<laughs> โอ้แต่ดูดิอยู่แถวนี้แล้วปะเนี่ยจ๋าเอ๋โอ้โห
โอ้โหชัดเจน
ต้นเสียง ต้นเสียงอยู่นี่เอง
นี่เสียงเองเหรอเนี่ย
อ๋อพี่เคนมันคือหุ่นไล่กาหรือว่า scarecrow หุ่นไล่กา ไอ้ยะ
หามันอยู่ในคุกอยู่แล้วนี่อย่าไปยุ่งกับมันเลยอ้อมกลับกันดีกว่า
ไอ้ยะ ไอ้ยะ <laughs> ทำไมมันไม่สู้อ่ะไม่สู้คนเหรอ
ดีแล้ว
อ๋อมันติดบั๊กวะเนี่ย
อ้าวไงเงิบเลย
อ้าว ไม่เลือดน้อยจุง <laughs> อ๋อไปโดของมันดีกว่ามันเฝ้าสมบัติไว้
เอาตายแล้วเหรอฮะ โอ้ยบอกแล้วแค่นี้จีบจีบมาสัก10-20 ตัวก็ยังไหว
ไม่เห็นมีอีกาออกมาเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยนี่อะไรไฟคอฮัลโหลเหรอโอเคเก็บไว้ก่อนน่าจะมีประโยชน์สำหรับเรานะ
โอ้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้นะแปลกๆเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะอ่ะพี่เคนช่วยเก็บด้วยโอ้นี่ไงกางเกงได้แล้วโอ้ยกางเกงเอาซี่ของเขาอุ้ยของดีของดี
ตอนนี้ก็ไข่แค่2 ชิ้นใช่ไหม
ใช่แต่เขาอยากได้เพชรอ่ะไม่เป็นไรค่อยๆหาไปก็แล้วกันเนาะแล้วกล่องนี้ล่ะอ๋อกล่องเปล่าไม่เป็นไรเก็บรถรางไปก่อนโอเคของน่าจะพอแหละเอาว่าเรากลับกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่เคนจะพาไปเล่นรถไฟเหาะตีลังกา
โอ้โหรถรางก็แบบพังมั้งเนี่ย
เมื่อกี้เห็นอยู่บนภูเขาไอ้นะ
มันเหมือนมันจะพังเปล่า
ถ้าตรงไหนทางขาดเนี่ยดิ่งพระสุธา
<laughs> มันร้างไปหมดแล้วตอนนี้ดูดิไม่เจอชาวบ้านสักตนเลยอ่ะ
นี่ได้ทอดละ
โดนทอดมาให้หมดเลยนะ
ไปหาบ้านอยู่กันดีกว่ายาฮ
ระวังูเอเลี่ยนด้วย <laughs> ยังไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนกันเลยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะแล้วก็เอาชีวิตรอดในโลกของ SCP ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ SCP แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย